อนพี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้อง หมากกะซาพี่น้องเอ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวขี้น้อยคนโก้ สุริโยบันทา มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มี มื้อนี้ก็ถือว่าเนาะ ทางบ่าวขี้น้อยก็มีเมนูเนาะ หลายอย่างที่ว่ามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิเป็นพกน่องงัวก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเป็นปิ้งสำลาซอยจุเนาะ มื้อนี้ถือว่าหลายอย่างเนาะ มื้อนี้ถือว่ากะเกียมเมี้ยนเนาะ รอท่าที่ว่าหมู่เพื่อนเนาะ ที่มาเยี่ยมยามเนาะ แต่แขวงเซกองพี่น้องเนาะ อ้าว พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อาหารการกินเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแนวแปลกๆ พ่อแม่พี่น้องบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นมื้อนี้เนาะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่คือพกงัวเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนคือสิเห็นพกงัวเนาะ พกน่องงัวที่ว่ามีน่องนำ มีพกนำเนาะ
เสียแล้ว ซื้อสินก็ 700,000
โอ้ ว่าขี้น้อยสิต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเป็นมันอีกทีนึง
เอามาพี่ มือกล้อง เอาบ่มา
ตำพาปะตอน
เอาบ่มา
มาเดี๋ยวใส่ด้วยเด้
เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าในนี้นี่ ถือว่ามีทั้งลูกทั้งน้องเนาะ ในพกเดียวกันเนาะ ถือว่าสิเอาลงหม้อเลย ลูกงัว เอาลงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสิต้มพกน่องงัวเฮา พกน่องงัวเฮาใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันมื้อนี้เนาะ แล้วก็มาพี่อีกมือกล้อง
โอ้ เป็นตามันสิระเบิดเลยเว้ย
แล้วก็มีเครื่องซอยจุพี่น้องมื้อนี้เนาะ เป็นปิ้งซี้นซอยจุเนาะ
มาเพีย
มาเพีย เพียขมๆ เนาะ ใส่ละเพียขมๆ เฮานี่พี่น้อง เพียขมๆ มื้อนี้ ถือว่าบ่าวขี้น้อยสิเฮ็ดกินแซ่บๆ เลยมื้อนี้เนาะ แต่ยังอีก มีอีกบ่แล้วอีกพี่น้อง ยังอีกพี่น้อง เมนูเฮา ยังอีกไก่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าไก่ยังค้างอยู่เนาะ ถือว่าไก่เฮาก็สิต้มมื้อนี้เนาะ ถือว่าอาหารเฮาผู้ที่สามสี่อย่างพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่นำมื้อนี้ โอ้ งานใหญ่
อ่ะ บาดนี้ถ้าบ่าวขี้น้อยสิลืบไขมันออกก่อนพี่น้อง ตัวนี้สิซอยจุเนาะ จุแซ่บๆ มื้อนี้ ถือว่าซอยจับเนี่ย ก็ว่าไปเนาะ ตัวไขมันมันเฮาก็ต้ม นี่เฮาก็ซอยออก เมนูซอยจุเฮา เครื่องในเฮา เครื่องในไตท้อง 30 กีบ คะน้าแค่หือเนาะ มีครบสูตรมื้อนี้ มีแนวละเด็กละน้อยเนาะ ถือว่าไปเอาอยู่โค้งขามาใหม่ๆ เนาะ ตัวนี้ตับหวานตัวนี้ ถือว่าเครื่องในนี่ก็ ตัวใส่มาก็สิลวกก่อนเนาะ ตัวจุก็สิบ่ได้ ลวกแล้วสิจุดิบๆหมดแล้วดิบๆแรงๆใส่กันแซ่บๆเลยมื้อนี้ ซุ่มแซ่บกันเนาะ ตอนรับพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่ครูมาเยี่ยมมายามเดินทางมาไกลพี่น้องเอ้ยมาแต่แขวงเซกองพุ่น แขวงเซกองหรือว่าแขวงกองเซเนาะ ทางบ่าวกามก็ได้ลงมือลกขนไก่เนาะ ถือว่าไว้ซ้ำซ้ายผ่าแม่เพิ่นว่า กินไล่เฮ็ดไล่บ่าวกามว่า ถือว่ายังสมบูรณ์แบบอยู่เนาะ
กินได้เฮ็ดได้
ลกขนไก่สิต้มเพิ่นว่า
กินได้เฮ็ดได้
พ่อเราบ่มาน้ำบ่หนึ่งเฮานี่ คันพ่อเราสิปรุงได้นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย พกน้องงัวนี่ มากินหน่อยกำลังต้มเนาะไข่ยังดึงด้วย พ่อเราว่าน้ำนี่น้ำหม้อหนึ่งนี่
พอพอพอ
พ่อเนาะ โอ้แซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะเขตไก่เคียงไผวางก็มา กินไร่เนาะพี่น้องเนาะกินน้ำกันไร่มื้อนี้
บ่จักไก่บ่จักน้องงัวเนาะ
ไก่น้องงัว พกงัวนะบอกเลยบ่แม่นน้องเนาะมีงัวน้ำมีงัวหน่อยน้ำอยู่นะฮะ
มาเพียอีก
ต้มซั่วต้มไก่น้ำต้มน้องงัวน้ำมื้อนี้
อาหารเกิดอาหารเกิดมาเลย
ถือว่าอาหารเนาะก็3-4อย่างบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไก่กระดึงเหลือง
ถ้าพ่อแม่พี่น้องว่างเนาะก็ขอเชิญเนาะมาร่วมรับประทานอาหารเที่ยงน้ำกันไหลเนาะ แม่นบ่บ่กำ
แมนแมน
รับประทานอาหารเที่ยงน้ำกันเนาะมีหน่อยกินให้เบิดเพิ่นว่ามีหลายกินให้อิ่มเพิ่นว่าทั้งบ่กำว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นเชฟเองมื้อนี้ เพิ่นเชฟเมนูต้มไก่มื้อนี้ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะมื้อนี้อ้าว ตามน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกันซบน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่ามาฮอดขั้นตอนนี้ พกน้องงัวเฮาก็ถือว่า ได้ที่แล้วพี่น้องถือว่าตัดแล้วเนาะ ทางมาพี่น้องก็สิแหกด้วยเนาะ แดด้วย แดบ่ได้ออกไปซอยอยู่เนาะ แดด้วยเนาะแดให้น้ำออกก่อนพี่น้อง ดูน้ำกันพี่น้อง มากะซาพี่น้องเอ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย น้ำแตกด้วยพี่น้องเอ้ยหายไปเป็นพริกตาได้เนาะโอ้น้ำสีนี่ลงนี่เบิดเลย
มันมีหยังอยู่ในมิตรนะบ่
มิตรนา
มันไม่ตอนไม่หยัง
ตอนให้เดียวนี่เด้
โอ้ย บ่แสนหนึ่ง
นี่เด้พกหน้า นี่เด้
โอ้ย
จุดน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะบางพี่น้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นว่า
ทำเขาเอิ้นว่าอิหยังว่าขี้โกน
เวียดเดียวก็โพนนั่นแหละ นี่ทางในบ่สุกนี่ ได้ออกพอดีต้มเนาะ ต้มแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย รับรองว่าแซ่บพี่น้องเนาะ ของดีต้องมีหน่อยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาเปลี่ยนเตาซะเตานี่คือสีแห้งกลัว ของดีมีหน่อยเนาะ ของแซ่บหายากเพิ่นว่า น่าจะเอาออกมาซอย เดี๋ยวเบิ่งต้มซอยเนาะเดี๋ยวว่าพี่น้อยที่ข้างหม้อต้มไก่ก่อนบัดนี้ เนาะ ถือว่าทั้งบ่าวกามกับคั่วไก่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งเสาหลาก็เฮ็ด เมนูซอยจุเพิ่นว่าเนาะต่างคนต่างได้ ต่างในเมนูหนึ่งเนาะต่างคนต่างซอยกันเพิ่นว่า นักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเพิ่นว่า นักอย่าเศร้าเบาอย่าแลนเนาะพี่น้องเนาะ บางนึงก็ทั้งบ่าวขี้น้อยก็ไปคุ้มหมอต้มน่อง ต้มน่อง งัวเนาะ แซ่บมื้อนี้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไก่เฮา เดี๋ยวบ่าวขี้น้อยไปข้างหม้อนะ เดี๋ยวเอาสินไข่มาใส่เนาะ สินไข่มาใส่ใบขิวมาใส่ ต้มไก่เฮาแซ่บๆนำกันมื้อนี้พาเขาเที่ยงเนาะสามัคคี ไปผุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเพิ่นว่าเนาะ หักแพงกันไว้เพิ่นว่าคือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าจะเทแตกน้ำคือน้ำถือข้าวเหนียวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า พกน้อง ของบ่าวกิน้อยที่ว่า สุกพอประมาณนะเนาะถือว่าได้ทีเด้อถ้าว่ากิน้อยก็สิเอาขึ้นมาซอยพี่น้องมานี่เอาติดตามแล้วกันพี่น้องแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บขึ้นกับผู้มักเนาะ มีทั้งพกมีทั้งลูกอยู่ในหม่องเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งดมทั้งท่า ในหลอดเดียวกันเนาะเดี๋ยวบ่าวกิน้อยสีซอยเนาะ อุ้ยหอนเด้พี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่พี่น้องน้ำวิตามินเด้อออกมานี่ นี่ ดูประมาณอยู่ได้อยู่3 เดือนดู เนาะ
แม่ยังอ่ะ
หอนหอนหอน
โป๊กบ่ นี่ไม่เคยไปใส่
เอ้ย มาหอนเถอะเด้ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ดิ
บ่
นี่ตัวหัวโอ้ ตัวหัวเฮ็ดเอาหลอดอยู่เว้ยโอ้
กินอยู่ ตัวใหญ่
เนาะ
มันเป็นตัวสอง
ต้มก่อนซาตัวงัวเฮานี่ งัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะสิได้ประมาณ
แปดเก้าโต
ไปว่าจะเอาไว้อยู่ตัวใหญ่ว่ะเออเสา
งัวน้อยหรือว่า2-3 เดือน
ดีเลยใหญ่ตัวนี้ก็พอ
ทั้งโคกทั้งเดือดเด้อนี่
ตอนนี้มันก็ใหญ่แหละกิน
ซอยเด้อพี่น้องเอ้ย ถือว่าสูตรนี้ถือว่าให้มันมาดก็น่าจังซอยพี่น้อง
ฮะ
ยังว่ารสชาติโอ้วิตามินล้วนๆพี่น้องเอ้ย
พักมาออม
มันจะเอาออกตัวใหญ่ตัวนั้นมันก็บ่พอกินเลยเว้ยมัน
ก็หันแล้วเจ้า
โอ้แห้งอบสองสามตัว
หลาย หอนหอน
เห็นลูกกูเขาบ่ทันได้กิน
มันมาดูหามพอดีมันตายป้าไว้
นัวดีพี่น้อง
หาจะได้มันก็หาบ่ได้แล้วเป็นเอวกอดเอวงอคือกัน
แสบหลาย ผู้มักกะสั่วเนาะกะแสบ สั่วกะแสบ
เจ้ามาเป็นยา แล้วป้าปาก
ไปบ่ได้แล้ว
สั่วกะแสบ
แนว อยู่
ก็หัวม่วง
ต้มกะแสบของแสบเนาะ
เขาเดี๋ยวมันยังหลายดอกหวยปลายให้ขับหวย
น้องตัวนี้ โอ้ย ซอยทีๆพอไอ้ดีพี่น้องโอ้ยหมอสำหรับคนสูงอายุเด้อแนวนี้พี่น้อง
ไปกับ
ถือว่าหมอสำหรับคนสูงอายุถือว่า
ที่ป้ากลับคือ
พอไอ้ดีเนาะ ผู้สูงอายุที่ว่าบ่มีแขวก็กินได้ มันบ่หยาบ มักกะซาเลย นี่ดิพี่น้องมักกะซานี่ดิ ยังมามือกล่องมักกะซานี่ดิ แซ่บๆต้มสมตื้อมาไปบักขามใส่หน่อยดิ จังไงจะเอาไปบักขามใส่
ก็ซื้อในตลาดขายอยู่ในตลาดเป็นผัวสิก็มี
เฮ้ยบักกะซาทำไม
ไม่เฮ็ดได้
เสียดายแต่แม่ยายเข้มกินบ่ได้เนาะ
กินบ่ได้
แม่ยายเข้มพิษตังส่ง กินบ่ได้อ้าวกินบ่ได้ก็หาได้ไหมกินต้มไก่เอาแม่ยายเข้มก็ดี
น้ำอีกได้หน่อยครับ
เออลำ
นี่มันไปเสียบเส้น
เป็นว่าเอากรอบ
จะกลับมาเจ้าไผ่เจ้าหน้า
มันกินผักเว้ยว่าจะเอาไก่ตัวนั้นมาออก
เอาคนละบ่
เดี๋ยวก็เมียบัดนี้
เอามาใส่กัน น้ำหอมนี่ก็เอาเถอะ
เอา หลังจากที่ว่าบ่าวกี้หน่อยได้ซอยแล้วพี่น้องบ่าวกี้หน่อยก็สินำ พกนอกเนาะพกนอกหรือว่ามักกะซาแต่ก็ พกนองงัวนี่ลงใส่หม้อเลยพี่น้องเอา เบิ่งว่ากล้ามยับแน่บัดนึง นี่พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันโดดโอ้ย ยั่วๆเลยพี่น้องมื้อนี้สุดยอด เอาเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาฮอดนี่เนาะ สัวพกงัวเนาะของบ่าวกินหน่อยก็ถือว่าได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เมนูก็เป็นตะกิน แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าต้มจนเปื่อยพุ่นเนี่ย ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะต้มไก่เฮาก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่รอทาป้งเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถือว่า รอทากินบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะทั้งบ่าวกามกับซอยคาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวกินหน่อยสิป้งก่อนบัดนี้ เนาะ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเนาะกันบัดนี้เดี๋ยวบ่าวกินหน่อยป้งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ย ขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขนาดพุ่นแหละเอ้ย ตักตักตักเอา ปิดไปก่อน เนาะเดี๋ยวมีแมงใหม่โลกเดี๋ยวรอทาขั้นตอนกินบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะทาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งส้มคลิปเบากี่หน่อยเนาะแต่ต้นจนจบหรือว่าแต่ต้นจนหอดป้ายกับขอมุกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าบ่ถิ่มบ่ป้าเบากี่หน่อยเนาะเป็นกำลังใจทั้งเบากี่หน่อยเนาะถือว่าสองเบากี่หน่อยก็เป็นสองใหม่เนาะที่ว่าพ่อแม่พี่น้องกับบ่ท่านหูท่าน จักเนาะกับบ่ท่านได้กวางเนาะแต่ว่าบ่ควงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอทากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ต้มไก่เฮาก็ยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสำเร็จเมนูเฮาสำเร็จเสร็จสิ้นอาหารเนาะ แบบนี้ ทั้งเบากามกับ ต้มหยังนี่หยัง
มาเพีย
ตำ
ตำคา
คาเนาะสบายดีพี่น้องนะที่เบากาม
สบายดี
ถือว่าเบากามลงมือเองมื้อนี้เนาะ
ตำคา ตำคาใส่มาเพียเนาะ
ตำคาคนบ่มีคาได้ว่าตำคาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าคาบ่มีแต่ตำคาเพิ่น ถือว่าทั้ง สาวเมก็จกเขาเนาะกำลังสิอุ่นเขาเพิ่น อุ่นเขากินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะเขาฮ้อนๆกับคนกินฮ้อนๆเนาะมันก็สุดยอดเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กำลังข้างหม้อข้าวอีกพี่น้องเอ้ย เขากำลังสิลุกเนาะ แซ่บๆมื้อนี้
เอาขันด้วยมือเนาะ
ถือว่ามาฮอดขั้นตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งบ่าวกามก็ถือว่า จัดการเฮ็ดมาเพียเพิ่นว่า เนาะถือว่าสีมือขี้มือเพิ่นก็ว่าไหลพี่น้อง <laughs> การมาเพียเพิ่นถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
มักเพียมักเพียได้มือนี่
โอ้ ซีนถือนำค่าเนี่ยถือว่าฮดเขาแล้วเนาะแพ้หูกันอะดี แซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้มาเพียมีเมนูมาเพีย
มักเพียเมีย
ต้มไก่สัวน่องงัวเนาะหรือว่าสัวพกงัวพี่น้อง3อย่างเนาะเมนูเฮา
ช่วยจู้
ซอยจุ4อย่าง 4อย่าง5อย่างเป็นลาบเดือดเนาะมื้อนี้ ถือว่ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเนาะ
<laughs> อ๋อปานี่ก่อนแซ่ก่อนทา
มักเนาะเดี๋ยวสิเอาเพียโลกเนี่ยเพียอยู่หั่นเอาโลกมาใส่
ทันได้ใส่ก่อน
มักแซ่บๆ มื้อนี้ ต้มไก่เฮาก็กำลังฟดเนาะ ข้าวเฮากำลังหม้อกำลังฟดพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ซอยกันคนละไม้ละมือ พี่น้องเอ้ย ถือว่าเนาะ ทั้งเพื่อนเนาะ ทั้งหมู่เพื่อน ทั้งเซกอง ก็ถือว่าเดินทางมาฮอดจอดเถิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าทั้งบ่าวกินน้อยก็จนเมื่อยพี่น้องเนาะ รอถ่าเพิ่นเนาะ จนว่าบ่าย จนว่าอิดเมื่อยบ่ได้เนาะ แม่นจะสองมื้อ ถือว่ามากะบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ต้อนรับกันก็มีแต่คือเก่า เหล้ายาปลาแป้ง ของกินของอยากเนาะ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว เพิ่นว่าเนาะ ความสามัคคีกัน สมานสามัคคีเนาะ บ่าวกามตำจอกแน่เบิดแน่ ด้นได้บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ แล้วมีแต่เมนูแซ่บๆ เลยนี่ จุไปจังซั่น
แม่มีตัว
จุมาเนาะ
เ
ย็นๆ บ่าวกาม เย็นๆ ต้อนรับเนาะ ทั้งสาวตูเดินทางมาแต่ต่างประเทศพุ้น
มาลองใส่
<laughs> ประเทศ สส เวียดนามเพิ่นว่า
มาลองซอยจุพอกินหน่อย
แม่น แซ่บหลาย แซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะ
ใส่จอม
แซ่บหลาย
ทั้งสาวตุ๊กก็เดินทางมาแต่เซกองมื้อนี้
นั่นได้เลย
มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ จบๆ งามๆ เบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นกันหลายฟ้าหลายปี
มาแต่ไส
ใส่จอก
เพิ่นมาตอนนั้นอยากสิตุ้ย
ตอนแรกจอกไปเชื่องทางใดล่ะ
ดีนะ
อยู่สักเครื่องเนี่ยนะ
พี่น้องเอ้ย พาเขาสามัคคีมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้
โอ้
โอ้ บ่าวกามกับสายตู้พี่น้องเอ้ย บ่าวกามก็บ่ไปไสมาไสล่ะมื้อนี้เนาะ บ่าวกามเนาะ
ตู้อย่างเดียวอ่ะ
ตู้อย่างเดียวมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อพาเขาสามัคคีเฮาแซ่บๆ มื้อนี้ พ่อพี่น้องเนาะ เข้าชมคลิปบ่าวกินน้อยแต่ต้นจนจบ หรือว่าแต่ต้นจนฮอดปลายเนาะ ก็ขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายสุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวกินน้อยก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีแต่กล่าวคำว่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ